สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พาพี่น้องมาเบิงงัวแม่ลูกครับ ราคาถูกถูกพี่น้อง เป็นแม่ลูก ลูกโตแม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่เป็นงัวลูกสองครับ ลูกวัยวัน 4 เดือน นี่ครับ แม่กะน่าจะสมมาแล้วนะครับ แม่สูงเท่าใดก็พอจำบ่ได้ละ 132 เลี้ยงง่ายๆ ครับพี่น้อง ลูกแดงๆ ครับ พ่อจ่อยเพิ่นเปิดไว้นะครับ 16,500 นะพ่อเนาะ แม่นบ่ 16,500 เอาส่งฟรีจักกี่ร้อย 100 โลเลยกันครับพี่น้อง นะครับ 16,500 นะครับ ตียังไง ตียังไงกับแม่เพิ่น 10,000 ลูก 6,500 พี่น้อง ราคาก็ยังต่อรองกันได้ แม่เป็นรุ่นท้องเอาเด้อพี่น้องนะครับ พระเจ้าสมมาแล้ว นี่ลูกสาวแดงๆ เพิ่นกินหญ้ากินแล้วลูก นี่ครับ หน้าตาสดๆ เลี้ยงง่ายๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นติดน้องคูณ นี่ครับ งัวกลางๆ งัวพอดีเลี้ยง จมูกดำบ่ฉีกครับ ใบหูตันๆ พี่น้อง ลูกเพิ่นนี่วัย 4 เดือน แม่ก็นมสี่เต้า โอ้ กินหญ้าดีแท้ โอ้ กินหญ้าดีโพด ลำตัวยาวอ่อนละพี่น้องเอ้ย 16,500 งัวสองตัวครับ เป็นแม่ลูกเด้ ลูกแม่พร้อม ลูกแดงๆ เลย นมกะบ่มีติ่งมีหยังนะครับ เล็บก็เท่ากับว่าล่มบ่นอน เบิ่งโลด เล็บงาม นี่ครับ เลี้ยงง่ายๆ เลยพี่น้องเอ้ย พ่อจ่อยเพิ่นปล่อยไฟก็บ่โดดข้ามบ่หยังเด้พุ่น ปล่อยเบิดมื้อเบิดเว็นก็อยู่กับหมู่ เครื่องดำ พ่วงหางดำ โอ้ ลำมายาวดีแท้ ลำตัวยาวละ อันนี้แม่คูณหัวหลุนครับ เป็นงัวคอกพ่อจ่อยเอง 16,500 ครับ ประกันตำหนิให้ครับพี่น้อง ทกถอนประกันให้ 15 มื้อคือเก่านะครับ เบิ่งเครื่องเพิ่นพุ่นดำปรืดนะครับ สูง 132 เพิ่งได้กินหญ้านะครับ พ่อจ่อยก็เพิ่งได้ตัดหญ้ากินหนีไว้เพิ่นนะครับ พิกัดนะครับ คอกงัวพ่อจ่อยก็อยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับ ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ บ่ซนบ่หยังนะพี่น้อง งัวบ่ซนครับ เลี้ยงง่ายๆ นี่ นี่ครับ ลูกสาวเพิ่น เพิ่นมากวน ผมมากวนเพิ่นตอนมันกินหญ้า นี่ครับ บ่ซนบ่หยังครับ สูง 132 ครับ งัวลูกสองครับ แม่สมแล้ว ไปรุ่นท้องเอา สมโตไว้นะครับ 16,500 เอาส่งฟรีก็เอา 100 กิโลเลยกันครับ พิกัดบ้านสหกรณ์เด้อ อำนาจเจริญเท่านี้ล่ะนะครับ เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ เอากินแล้วรถอีหละ ลูกกับเครื่องดำเหมือนกัน เบอร์โทร ใส่เบอร์พ่อจ่อยเนาะ เอาเดี๋ยวบางเทื่อก็อาจจะให้ใส่เบอร์ของน้องตองก็ได้นะครับ เบิ่งฟังนี่ โอ้ เข้าท่าพี่น้อง งัวช่วงนี้หาบ่ได้นะครับพี่น้อง อึดอึดนะครับ อึดแฮง กินหญ้าดี เลี้ยงง่ายๆ เลย เล็บงาม ตัวนี้งามๆ นะครับ ลำตัวเพิ่นยาวดี ขวัญกระจับอยู่หม่องนั่งทับนะครับ ใกล้ๆ กับขี่รถเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผมเป็นเดี๋ยวรู้แม่ไอ้น้องคูณเพิ่น อันนั้นงัวใกล้สมแล้วตอน 2 ปีละ นี่เป็นแม่ลูกโคมนี่ละ นี่แม่ลูกเอาไปสองตัว เอามาถึกใจก็โทรหาพ่อจ่อยเลยกันครับพี่น้อง ส่งฟรี 100 โลครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ